คือที่มันน่าตกใจอ่ะคุณผู้ชมฮะอย่างที่ฟังในรายการใครไม่ฟังผมปูให้นิดเดียวเนี่ยนะประเด็นก็คือสามีคนที่สองคือคนที่ไม่เคยเปิดเผยตัวเลยไม่เคยเลยนะฮะแล้วเราเนี่ยคือพยายามไปตามบ้านของท่านอาจารย์ท่านเนี้ยก็ปรริญญาเก้าอีกเหมือนกันถูกไหมเมย์
ค่ะ
ปริญญาเก้าเราก็พยายามไปตามบ้านท่านก่อนหน้านี้แต่ปรากฏว่าท่านก็ไม่ยอมเจอเราเรียกกันว่าดรสุ จนวันนี้เจอทั้งภรรยาแล้วก็เจอทั้งดรสุ และที่มันทำให้น่าตกใจก็คือว่าตัวดรสุเนี่ย คือกำลังกังวลว่าตอนนี้ ตัวเองเนี่ยอาจจะซวยเพราะก๊อฟอีกหรือเปล่าเพราะตอนนี้เขากำลังไล่เส้นทางเงินคุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมแต่ต้องบอกก่อนว่าดรสุเนี่ยท่านสึกออกมาแล้วนะแล้วท่านก็ค่อยมาแต่งงานกับก๊อฟแล้วก็มามีลูกด้วยกันแต่ปรากฏว่า ในระหว่างที่มีลูกด้วยกันอยู่ด้วยกันเนี่ยท่านคบหารู้สึกปีกว่าๆใช่ปะ
ปีกว่าๆค่ะ
ปีกว่าๆแล้วเลิกพอเลิกเสร็จคุณผู้ชมฮะมันกลายเป็นว่าเพิ่งมารู้ความจริงวันข่าวออกเนี่ยแหละว่าเอ้า ตอนระหว่างที่คบกับดรสุซึ่งท่านยอมสึกออกมาเพื่อมาใช้ชีวิตกับก๊อฟนะเพราะความรักเนี่ยดันไปเจอว่า เจ้าคณะพิจิตร
อืม
พระอาจารย์ของเขาซึ่งเขาก็ต้องไปไหว้ด้วยเนี่ยนะฮะ ดันคือสามีของน้องก๊อฟอีกคนหนึ่งอีก แล้วก็มีพระอีกรูปหนึ่งอีกซึ่งก็สึกไปแล้วอีกเหมือนกัน ถูกระบุว่าน่าจะไปมีสัมพันธ์กับก๊อฟ กลายเป็นว่าดรสุเนี่ยวันนี้เพิ่งมารู้ความจริงพร้อมกับสังคมทั้งประเทศ กลายเป็นเราสามคน เราสามคนกับหนึ่งน้องก๊อฟ แต่ประเด็นก็คือ ภรรยาก็กังวลว่าจนถึงวันนี้คุณผู้ชมฮะถึงที่สุดแล้วเนี่ย ผัวจะซวยหรือเปล่าแต่ถ้าพูดกันตามตรงคือเรื่องดรสุแกเลิกไปตอนพศอะไรนะเมย์จำได้ปะ
เลิกไปตอนที่แต่งพศ
เนี่ยเนี่ยแป๊บหนึ่งมันต้องดูบท
ใช่
ขออนุญาตนะคือตอนเนี้ย เอาจริงมันมีเรื่องที่ไม่เล่าด้วยเรื่องเส้นเงินนี่ผมก็ดันลืมไปซะอย่างนั้นเลย เรื่องเส้นเงินเกี่ยวกับเอ่อเว็บแต่พูดเยอะก็ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวตอตอมีปัญหาอีก อะไรนะ
เก่า
แป๊บนะแป๊บหนึ่ง
ช่วยดู
เมย์จำได้ไหมแป๊บหนึ่งเออ ดูดิคุณผู้ชมเห็นเอกสารผมไหมเนี่ย มันมีหลายฉบับอาจเจอละ มันมีหลายแฟ้มหลายฉบับเหลือเกินเนี่ยนะฮะ ด็อกเตอร์สุอ๋อนี่ไงเขาเขารักกันตั้งแต่ตอนปีโอ๊ตน่าจะขึ้นเพจได้ในแอปแดงเส้นทางรัก ใครดูแอปแดงอยู่นะจะมีภาพประกอบแล้วนะทางแอปแดงนะช่องพุทธอภิวรรณตอนนี้คนดูอยู่พันห้าต่อต่อหมื่นสี่เนี่ยนะ แอปแดงเห็นนะแอปแดงทักได้นะที่กำลังก้มๆนี่ไม่ใช่อะไรนะผมกำลังทักแอปแดง เออแอปแดงได้ยินเสียงชัดนะ ปรากฏว่าเขา รู้จักกันเนี่ยก็คือออกมาแต่งงานคือปีหกเจ็ด เอ๊ะ
ห้าเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดโทษที
ห้าคบกันห้าเจ็ดถึงต้นปีห้าเก้า
และ แป๊บหนึ่ง ด้วยดูมันเขียนนี่มันเขียนยังไงวะไม่ว่ามีมันเขียนไล่จากนี่มานี่นะ
อืม
โอ้โหตายแล้วตอนออกอากาศเราก็ไม่รู้
เออใช่ผิดหกเจ็ดจริงๆห้าเจ็ดสองห้าห้าเจ็ดห้าเจ็ดในบทมันห้า
ห้าเจ็ด นี่แล้วมันเขียนอะไรเนี่ย
อ๋อห้าเจ็ดแล้ว
แล้วหกเจ็ดปลายปีอะไรวะเมย์นี่เพจผิดหมดเลยนะ
ตัวตัว edit ขึ้นเป็นห้าเจ็ดแล้วพี่ตัวแก้ขึ้นละ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้ตัวอันนี้ตัวแก้แล้วพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตัวที่ของที่จะต้องลงคลิปอ่ะ
อ๋อ
ของพี่เอ็มแจ้ง
สั่ง edit ยัง
สั่งแล้ว
อ่ะแล้วตอนออกอากาศผิดปะวะ
มาดู
อ้าว
ดูเช็ค
ปี edit มาแล้วหรือเปล่าตอนออกอากาศ
มีมีเนี่ยตัวที่
ไม่ตอนออกอากาศทีวีอะ ผิด
อ๋อนี่ตัว edit มาถูกแล้วค่ะตัว edit
ไม่ตอน edit ตอนอ๋อแล้วตอนออกอากาศทีวีอะ
แต่ตอนออกอากาศใช้ตัวไหนใช้ตัว edit ปะ
เห็นป่ะเนี่ยคนดูจะรู้เลย ซวยแล้วออกอากาศขึ้นเพจผิดเห็นไหมเนี่ยมันสมควรไหมคุณผู้ชมเนี่ยใจเย็นๆใจเย็นๆเข้าพุทธ ออกโท ใจเย็น จบรายการแล้วอยากด่าเลยนะเนี่ยผิดนะเนี่ยขึ้นภาพผิดแล้วนะเนี่ยเนี่ยนะฮะเออขึ้นผิดว่าตอนออกอากาศ
ทางทีมกราฟิกค่ะ
ผิดอีกแล้วแม่งเอ้ยเนี่ยเห็นป่ะ
อาจจะ edit มาแล้วหรือเปล่า
ใช่ edit แล้ว edit แล้ว
ไม่ใช่ตอนออกอากาศผิดถึงว่า
ตอนออกอากาศอะ
เออเนี่ย
ตัว edit
ขออนุญาตเดี๋ยวนั่งสมาธิแป๊บนึง
ไม่ใช่หนู
ขึ้นผิดคุณผู้ชมมันเรียงพศผิดเนี่ยเห็นนะเพิ่งมารู้ตอนตอนเนี้ยตอนผมเปิดกระดาษเนี่ย
ไม่แต่ไม่น่าผิดนะเพราะตอนอ่านพี่น่าจะ
ไม่เราอ่านเราก้มไปได้ได้มองไงตอนนั้นเรากำลังวุ่นอยู่อะเม
หนูอะหนูอะอ่านเป็นคนอ่านเพจน่าจะอ่าน
ไหนตัว edit ดิ edit มันคืออเมตัวเขารู้จักกันเมื่อไหร่นะ
เขาบอกว่าตนเองคบกับก๊อฟเมื่อปลายปีห้าเจ็ดถึงต้นปีห้าเก้าคบกันหนึ่งปีห้าเดือนมีลูกหนึ่งคนค่ะ
อ๋อ อืม
รู้จักก็คือปีห้าเจ็ดเรียนจบแล้วตัดสินใจลาสิกขาออกมาแล้ว
อืม
อืมมารู้จักกัน
ก็คือรู้จักห้าเจ็ด
ใช่ค่ะรู้จักห้าเจ็ดตอนลาสิกขาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะกำลังรอไอซ์ไอซ์จะได้เล่าเบื้องหลังให้ฟังด้วย เอ๊ะหรือเราไปเอาเรื่องผ้าม่านชมพูก่อนวะ นอนอย่างวะเนี่ยนอนอย่างป่านเนี้ยไม่รู้ผ้าม่านชมพูผมนอนหรือยัง คืออย่างนี้ นัดต้องเดินไปคุยไกลนะต้องเดินไปคุยไกลเลยเดินไปเดี๋ยวเสียงมันแทรกอะไรนี้ไปคุยห้องนู้นนะคุยไกลๆ แป๊บนะ อ่ะเอาเรื่องผ้าม่านชมพูก่อน เดี๋ยวของไอซ์ไอซ์ยังไม่นอนหรอกนะฮะเดี๋ยวค่อยคุยกับไอซ์ แอปแดงขึ้น insert หน่อยเออแอปแดงบาร์มันบังหน้าพี่ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
เห็นป่ะ
บัง
เออเนี่ย ต่อต่ออย่างงงนะเพิ่มว่าไลฟ์ผ่านแอปแดงด้วยนะแล้วเพิ่มแอปแดงมันจะขึ้นแบบรูปขึ้นอะไรได้ไงผมเลยอยากให้ไปดูทางแอปแดงของผมหน่อยเพราะว่าถ้าดูทางแอปแดงมันจะมีภาพประกอบมีอะไรพวกนี้มันจะง่ายขึ้น และถ้าสมมติพี่พี่คุยตรงเนี้ยเสียงมันจะตีกันไหมวะน้องเมย์เนาะ
เออนั่นน่ะสิ
เออเสียงมันจะตีกันระเนระนาดเลยเปล่าเนี่ย
เออมันจะสะท้อนหรือเปล่า
คือในแอปแดงโอ๊ตอย่าเพิ่งเปิดเสียงนะอย่าเพิ่งเปิดเสียงนะเดี๋ยวมันตีกัน ประเด็นคือเรื่องของคลิปล่าสุดที่วันนี้สื่อต่างๆได้นำเสนอเนี่ยแล้วเราก็ได้เปิดขึ้นมาก่อนเนี่ย คืออย่างนี้ มีพระรูปหนึ่งบอกรักสีกายแกแล้วเป็นรูปซึ่งจะไม่ได้อยู่ในจักรวาลนะฮะที่ที่ที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปวัดแต่คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้จะเป็นอีกหนึ่งรูปที่ตำรวจกำลังจะเข้าไปหาเนี่ยนะฮะ ประเด็นก็คือไปเจอเรื่องของเส้นทางเงินแต่เขาก็ปฏิเสธมาตั้งแต่ต้นว่าเขาโอนเพราะ ก๊อฟมาปรึกษาเรื่องลูกถูกป่ะเมย์
อืม ใช่ค่ะ
อยากให้ช่วยเรื่องอะไรเรื่องลูก
เรื่องลูก
อืม
ค่าเทอมเรื่องป่วยอะไรอย่างนี้
เออแกก็ช่วยเหลือ แต่ปรากฏว่า ไกล ไม่คุยไกล เห็นไหมเห็นเบื้องหลังไหมเนี่ยเนี่ย แล้วพอวันนี้คลิปตัวนี้ถูกเปิดออกมา มันก็เลยมีคำถามเนี่ยแหละครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคลิปตัวนี้ใช่พระรูปเดียวกันกับที่กำลังสงสัยหรือเปล่าเพราะพระรูปนี้เขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีอะไรกับน้องก๊อฟเลยและเขาก็บอกตั้งแต่ต้นว่าการให้เงินเขาเนี่ยมันคือการให้เพราะอยากช่วยเหลือจริงๆแล้วก็เป็นแค่หลักพันแต่ปรากฏมันมีคลิปซึ่งบอกว่าเป็นรักแรก ซึ่งคลิปนี้จะหน้าเขาหรือไม่ผมก็ยังไม่ฟันธงเพราะเราต้องรอฟังเขาชี้แจงแล้วบังเอิญเหมือนคุยกันอยู่ในห้องแล้วมันมีผ้าม่านเป็นผ้าม่านสีชมพูซึ่งเรื่องนี้แหละผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะเป็นเรื่องที่จะต้องหาคำตอบอย่าลืมนะว่าพระวันนี้เจ้าคุณเนี่ยคุณผู้ชมฮะถ้ายึดมาตรฐานเดียวกันถูกไหมเมย์
ค่ะ
ตัวของเจ้าคุณบางรูปซึ่งระดับใหญ่กว่าท่านด้วยเนี่ยนะ พอภาพกับแชทหลุดท่านต้องสึก
อืม
ท่านต้องสึกหรือแม้แต่เจ้าคุณบางรูปเองแค่เห็นแค่วิดีโอคอลแต่ไม่ได้แบบหมดทั้งตัวนะเห็นแค่หน้า ก็ต้องสึก แล้วคำถามคือถ้าพระรูปเนี้ยใครที่ดูแอปแดงอยู่คงเห็นกันนะนะถ้าสมมุติว่าท่านบอกรักน้องก๊อฟ ท่านต้องสึกไหมล่ะ เพราะท่านก่อนหน้านี้ท่านเคยบอกไหมว่าท่านก็โอนเงินให้ก๊อฟหรือไม่ อันนี้แหละน่าสนใจฮะคือวันนี้ผมบอกเลย จริงๆอ่ะ เล่าก็ได้ทีวีจะไม่ได้เห็นหรอก แต่โอ๊ตไม่ต้องขึ้นภาพนะ อ่ะ ประเด็นคือ เราไปหาพระที่เราสงสัยว่าเป็นพระในคลิปบอกเลยก็ได้ แล้วพอไปถึงเนี่ยเราเนี่ยยังไม่ได้ถามประเด็นนี้เพราะเรายังไม่ได้คลิปนี้มา
ค่ะ
เรายังไม่ได้คลิปนี้มาเราก็เลยยังไม่ได้ถามประเด็นนี้แต่เราเนี่ยได้เข้าไปในห้องท่าน ซึ่งท่านก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเรื่องเปิดบัญชีว่าท่านโอนให้กับก๊อฟเท่าไหร่อะไรยังไง
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนที่เราเข้าไปในห้องท่านโอ๊ตอย่าขึ้นภาพนะไม่ต้องขึ้นภาพนะเปิดแอปแดงเต็มจอไว้ก่อนก็ได้โอ๊ต คุณผู้ชมครับ ถ้าใครได้เห็นภาพตอนออกอากาศไปแล้วทางต่อต่อส่วนในแอปแดงก็เห็นพร้อมกับผมนะตอนนี้ที่กำลังไลฟ์เราได้เข้าไปในห้องท่านซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ได้คลิปตัวนี้มาเนี่ยนะ เราจะไปถามท่านเรื่องเส้นเงิน ปรากฏว่าในห้องท่านเม
ค่ะ
ผ้าม่าน ผมใช้คำว่าคล้ายมาก คล้ายมาก กับในคลิปใช่ไหม
ค่ะ
มันคล้ายมาก กับในคลิปครับ แต่จะใช่ไหมก็ต้องให้ความเป็นธรรมท่านด้วย แต่ผ้าม่านมันคล้ายมากมุม มันคล้ายกับในคลิป มุมคล้ายกับในคลิป ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย เราต้องรอท่านตอบ ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างที่บอก เกิดอะไรกับ ตัวท่านเพราะท่านก็เป็นพระผู้ใหญ่ อย่าลืมนะว่าถ้าเรายึดมาตรฐานเดียวกัน คลิปภาพบอกรักอย่างวันนี้ล่าสุดที่มีแชทบอกรักแต่อันนี้ค่อนข้างจะหนักหน่อยสำหรับรายล่าสุดวันนี้เจ้าคุณอะไรนะเม
ค่ะ เจ้าคุณ
วัดที่วันนี้ยอมสึกกับวัดอะไรนะเห็นปะผมลืมละ
วัดที่ยอมวัดประยูร
วัดประยูรวัดประยูร
อ่าเจ้าคุณประสิทธิ์ค่ะ
เจ้าคุณประสิทธิ์อันเนี้ย ก็แชท
อืม
แชทที่บอกเป็นกรน่ะจำได้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ที่เป็นกรน่ะเดี๋ยวแอปแดงขึ้นภาพแชทของเจ้าคุณประสิทธิ์หน่อยก็ได้วัดประยูรซึ่งท่านเนี่ยเคยบอกยันมาตั้งแต่ต้นว่า ท่านไม่ได้ทำผิดอะไรที่จะต้องปาราชิกแล้วบอกกับพระผู้ใหญ่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีก็คือเรื่องของการพิมพ์การคุยแต่วันนี้พอคนเห็นแชทของเจ้าคุณประสิทธิ์ใช่ไหม
อืม ใช่
โอ้โห มันก็ตกใจเหมือนกันนะถูกไหมเมย์เพราะคำพูดเนี่ยมันคือเกี้ยวเกี้ยวพาราสี
ใช่ค่ะ อืม
สตรีเลยอะ เกี้ยวพาราสีสตรี ท่านก็สึก
อืม
แม้ว่าไม่ได้มีภาพอย่างอื่นถูกป่ะเมย์
ค่ะใช่ค่ะ
มันไม่ได้มีภาพอย่างอื่นนะแต่ของท่านน่ะท่านก็สึกคำถามคือถ้ามีคลิปพระบอกรักสีกาว่าเป็นรักแรกแล้วมีเส้นเงินว่าโอนให้สีกาด้วยอย่างเงี้ยรับผิดชอบยังไง อย่างเงี้ยรับผิดชอบยังไง ซึ่งวันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เราก็อย่างที่บอกไปที่ห้อง เราก็จะมีภาพทั้งหมดด้วย อ้าวทำไมผ้าม่านมันใช่ถูกไหม
อืม
แล้วเหมือนกับมุมต่างๆเอามันใช่เอาเฮ้ย เอ๊ะใช่ท่านหรือเปล่าถ้าอย่างนั้น แต่ประเด็นคือ ท่านยังไม่ได้ตอบเรื่องนี้ ท่านยังไม่ได้ตอบเรื่องนี้แต่พระรูปนี้เนี่ยอะถ้าพูดกันตามตรงก่อนหน้านี้ท่านเคยแจกแจงเรื่องเส้นเงิน
ใช่ค่ะ
แจกแจงมาแล้ว แต่จะใช่หรือไม่ใช่ผมก็ไม่ตัดสินว่าที่ท่านพูดจริงหรือไม่จริงเนี่ยนะแต่เราเป็นสื่อเราก็ต้องรับฟัง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดการสึกเพิ่มหรือไม่อย่างไรนะฮะให้จับตาดูเรื่องนี้ดีๆ ขณะเดียวกันวันนี้เรื่องของเว็บที่ยังไม่ได้เล่า เรื่องเว็บ ลืมบอกคุณผู้ชมโอ๊ตขึ้นเพจเรื่องเว็บหน่อยดิในเอฟแดงที่ว่าโอนไปที่พระด้วยมันจะมีเพจตัวหนึ่งเช็คก่อนนะ เผื่อใครไม่ได้ดูเรื่องเว็บ สามร้อยแปดสิบห้า เอ็ม เออเวลาพูดต่อๆต้องระวังด้วยนะ สามร้อยแปดสิบห้า เอ็ม เนี่ย ประเด็นคือ เมย์เล่าได้ไหมผมขอไปกระซิบณัฐวุฒิแป๊บหนึ่งผมเอาเอาไปไหนอีกคนหนึ่งอีกอื
เดี๋ยวแป๊บนึงขอ ไปไปเอาไอ้นี้ค่ะไปเอาไปเอาสคริปต์ก่อนสคริปต์ก่อน
ม <laughs> เรื่องเว็บเรื่องเว็บไม่ใช่หรอกเออว่าณัฐวุฒิกำลังคุยกับแหล่งข่าวอยู่
ค่ะ
ผมก็เลยกำลังเดี๋ยวผมต้องไป guideline ณัฐวุฒิผมแป๊บหนึ่งนะฮะ เรื่องเว็บเนี่ยปรากฏว่า สามร้อยแปดสิบห้า เอ็ม คุณผู้ชมฮะ ดันไปเจอว่า สีกากอฟ
อืม
โอนไปเล่น และสีกากอฟ โอนให้พระด้วย และกำลังสงสัยว่าพระ พระเอ้ยไอ้นี่มันใครโทรศัพท์เข้ามาวะเนี่ย แล้ว กำลังสงสัยว่าพระเกี่ยวข้องกับการโอนเข้าไป อันนี้บอกได้เลยนะไม่ได้เล่าในรายการ แปดแปดแปด หรือไม่ แปดแปดแปดหรือไม่ เพราะล่าสุดตำรวจไปเจอแล้วนะฮะ ซึ่งถ้าเจอเกิดไม่ใช่จักรวาลสิบเอ็ดคนที่สึกไปก่อนหน้านี้แต่เป็นรูปอื่นอีกแล้วถูกโอนไปที่แปดแปดแปด ท่านเดาว่าสึกไหมล่ะ จับตาดูนะฮะ <laughs> บอกก่อนก็ไม่ได้เดี๋ยวรอตำรวจเขาพูดดีกว่า และการโอนรู้สึกโอ๊ตขึ้นยังแอปแดงขึ้นยัง
เดี๋ยวเรากำลังหาอยู่
อ่าเดี๋ยวแอปแดงดูได้เมย์เล่าก่อนผมขอกระซิบนักข่าวก่อนจะเอาแหล่งข่าวมาคุย
ค่ะก็เส้นเงินนะคะที่วันนี้ค่ะทางด้านของทีมข่าวของเรานะคะก็คือน้องไอซ์สารวัตรค่ะได้ไปคุยกับพลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอนะคะซึ่งท่านก็เป็นตำรวจไซเบอร์นะคะผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งนะคะก็คือจะมีประเด็นเรื่องของการที่บัญชีของสีกากอล์ฟเนี่ยเกี่ยวโอนไปที่เว็บพนันจริงนะคะเพราะว่าสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ตอนที่บิ๊กเต่ากับทีมตำรวจปปปกับปปทเนี่ยได้มีการแถลงเรื่องเส้นเงิน
ไอ้มายัง
สามร้อยแปดสิบห้า เอ็ม เนี่ยนะคะ
อืม
ซึ่งบอกว่ามีการประสานทางด้านของตำรวจไซเบอร์ก็ได้มีการประสานเรื่องนี้ไปแล้วนะคะเพราะตอนแรกเนี่ยที่ตำรวจไซเบอร์ได้สอบน้องก๊อฟตอนแรกก็คือวันที่สี่กรกฎาคม
เฮ้ย มือถือพี่ปิด ของใครวะปิดเครื่อง
ตอนนั้นเนี่ย ได้แค่บัญชีเดียวในการสอบแต่ปรากฏว่า
เปิดให้หน่อยดิ
เมื่อวานนี้หลังจากทางทีมบิ๊กเต่าแถลงค่ะได้ข้อมูลมาอีกว่ามีบัญชีหลักเป็นบัญชีที่สองมีเงินเข้า
โอเปิดให้หน่อย
สามร้อยแปดสิบห้า เอ็ม อย่างที่เป็นข่าวนี่แหละก็เลยไปแกะรอยว่าเส้นทางบัญชีที่สองเนี่ยไปอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างเพราะตอนแรกที่ได้สอบน้องก๊อฟครั้งแรกก็คือบัญชีที่หนึ่งเนี่ยนะคะเห็นบอกว่าน้องก๊อฟยอมรับว่าเล่นพนันออนไลน์จริง
เออเอ้ยเดี๋ยวต่อต่อปิวเดี๋ยวต่อต่อปิวเดี๋ยวต่อต่อ
อ่ะ ต้องพูดว่าอะไรคะท่าน
ก็เล่นแค่นี้แหละเออเล่นเออ
เออเล่นอ่าเล่นเล่นจริงเล่นจริง
นี่ช่องหลักด้วยนะช่องหลักด้วยนะเนี่ยจริงๆไม่ค่อยอยากไลฟ์ต่อต่อเพราะกลัวอย่างเงี้ยแหละนี่มันช่องหลัก
ค่ะเล่นจริงก็ในปีหกสี่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของตำรวจก็ไปขอ statement ธนาคารเพื่อมาเทียบคำให้การของสีของน้องก๊อฟว่าโอนไปที่ประเด็นไหนอะไรยังไงปรากฏว่ามันไปเกี่ยว
อืม
กับเว็บที่เล่นเนี่ยหนึ่งเว็บจริง ที่พุทธบอกเนี่ยแหละเมื่อกี้แล้วก็สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะดำเนินคดีทั้งคนเล่นและคนจัดให้เล่น
อืม
เป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
เจอเพจหรือยังโอ
เจอเจอแล้ว
ตัวไหนไหนเลยเออเส้นทางเงิน
ตัวเส้นทางเงิน
แล้วก็
ใครที่ดูในตอตอเอ้ยโทษทีใครที่ดูในแอปแดงจะเห็นภาพประกอบนะที่ยังไม่ได้ on air ในทางทีวีนะต้องไปดูแอปแดงของผมนะตอนนี้จะมีภาพประกอบให้ดู ผมแจ้งข่าวข่าวให้คุณผู้ชมทราบนะ เล่าเลยเนาะ หมื่นเจ็ดทางต่อต่อกับแอปแดงกี่คนเนี่ยแอปแดงสาม สามพันสามเนี่ยนะ ล่าสุด
พี่ขออนุญาตไอเลยครับ
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บนึงไอเข้ามาเหรอ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูเมื่อกี้เห็นไอมีคำเชื่อเบื้องต้นเนี่ยครับ
แป๊บหนึ่ง กำลังจะเล่าเรื่องนี้เพิ่งยังไม่เข้ามาโอ้ไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อเดี๋ยวครับ
ทีมงานกูนี่ กำลังเข้าไคลแม็กเรื่องสำคัญมันเดินมาจิ้มจอยครับปวดกระบาลยังไงแม่ พุทธ พุทธ โธ ใจเย็นพ่อใจเย็น <laughs> แม่กำลังจะเล่าเรื่องสำคัญเสือกเดินมาจิ้มจอเฉยแม่ กลับมาเอากลับไปเปิดอินเสิร์ตในแอปแดงหน่อยดิ เรื่องพระที่อยู่ในห้องบอกรักสีกา ไม่รับสายสื่อเลยครับ ไม่รับสายสื่อเลยครับ และอีกรูปหนึ่งติดไหมนัดติดไหม อ่ะต่อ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 คืนนี้อยากให้ท่านเคลียร์แล้วบอกเลยว่าต้องเคลียร์คืนนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวมีเยอะกว่านี้อีกนะเอออาจจะเจอเยอะกว่านี้อีกนะอันนี้บอกเขาเผื่อท่านดูไลฟ์ผมอยู่นะผมเชื่อว่าหลวงพ่อน่าจะดูผมอยู่นะหลวงพ่อรับสายหน่อยนะหลวงพ่อจะได้เคลียร์เดี๋ยวเกิดหลุดเยอะกว่านี้หลวงพ่อซวยนะเออจะได้เคลียร์ได้จบๆนี่ฮะ เคลียร์จะได้จบๆแล้ว เอ๊ะเมื่อกี้ค้างเรื่องไหนเรื่องเว็บ
เรื่องเว็บ
เล่าถึงไหนวะเนี่ยลืมอีกแล้วเนี่ยอ๋อปรากฏว่าเอาเรื่องนี้ก่อนโทษที
เออเออจ้าจ้าจ้า
<laughs> งงเนี่ยเห็นปะสมาธิหลุดแล้วเนี่ยเวลาคุยหลายหลายคนเนี่ยประเด็นคือหลวงพ่อไม่รับแล้ว ไม่รับสายเลย คือผมเล่าให้ฟังนะตอนหัวค่ำอ่ะ หลวงพ่อเนี่ย เปิดห้องให้ช่องแปดเข้า และช่องแปดเข้าได้คนเดียวด้วย ซึ่งตอนนั้นผมย้ำนะเรายังไม่เห็นคลิปนี้และต้องบอกก่อนว่าผมจะไม่ฟันธงว่าใครปรากฏหลวงพ่อเปิดห้องนักข่าวเองเนี่ยก็ถ่ายภาพเก็บเอาไว้หมดเลยปรากฏว่าจังหวะที่ถ่ายภาพเก็บไว้เราก็ยังไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะมาปรากฏว่าหลังจากพอคลิปนี้มาปึ้ง เราก็เอามาเทียบกันเอ้า ทำไมผ้าม่านกับอะไรต่างๆเอ้ามันคล้ายกับห้องหลวงพ่อเลย มันก็เลยกลายเป็นคำถามว่าเอ๊ะนี่เกิดอะไรขึ้นผมเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเรากำลังจะต่อสายไปหาหลวงพ่อ แต่หลวงพ่อตัดสายตัดสายตัดสายออกหมดเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีอย่างเดียวคือเจ้าคณะ ซึ่งถ้าลูกศิษย์ดูอยู่ก็ไปบอกเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้ แล้ว เดี๋ยวถ้าต่อสายบางรูปได้ผมจะเอาสายเข้ามาคุยเพราะอย่างที่บอกอันนี้มันคือช่วงของการไลฟ์สดจบรายการ ส่วนเรื่องเว็บเมื่อกี้นี้ที่น้องเมย์บอกกับคุณผู้ชมไปก็ไปเจอว่ามันมีเข้าเว็บแปดแปดแปดถูกไหมเมย์
ค่ะ
คำถามคือเขาเอาเงินที่ไหนมาเข้าแล้วคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าวันนี้ ปีหกสองวัด วัดอะไรนะ
ปีหกสองที่เอกสารหายใช่ไหมคะ
เอกสารหายทั้งปีนะฮะ
วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตร
วัดท่าหลวง คุณผู้ชมฮะ คำถามคือก๊อฟเอาเงินสามร้อยกว่าล้านเงินหมุนเวียนเรียกว่าเงินหมุนเวียน
ค่ะ
เงินหมุนเวียนสามร้อยกว่าล้านนะคุณผู้ชมผู้หญิงคนเดียวซึ่งไม่ได้ทำงานน่ะอ่ะขออนุญาตถ้าพูดกันตามตรงอ่ะก๊อฟขายหมูหรือก๊อฟจะขายถ้วยอะไรก็เรื่องของก๊อฟแต่เราไปเช็คบริษัทเซรามิกอ่ะผมเล่าให้ฟังไม่เจอ แล้วคนเรามันมีเงินสามร้อยกว่าล้านน่ะคุณผู้ชมฮะคำถามคือมันต้องเปิดบริษัท ก๊อฟเปิดบริษัทอะไร เปิดบริษัทอะไรแจ้งทำธุรกิจอะไรนี่ยังไม่นับรวมตำรวจจะไปไล่บี้ภาษีด้วยนะก๊อฟเสียหรือเปล่าถ้าก๊อฟบอกมีเงินในบัญชีสามร้อยแปดสิบห้าล้านคำถามคือเสียภาษีไหมแต่ตำรวจฟันธงแล้วว่านี่ที่หมุนทั้งหมดเนี่ยมันคือเว็บมันคือแปดแปดแปดคำถามก็คือใครให้มาเล่นแล้วไอ้ที่ตำรวจไปเจอเนี่ยมีพระเข้าเว็บด้วยไหมถ้ามีอาจจะเป็นนอกบัญชีนอกเจ้าคุณที่จะโดนสอยต่อ รอดูเรื่องนี้ถึงบอกว่าเรื่องใหญ่ถูกไหมนี่มันกวาดระดับหัววันนี้เดี๋ยวให้น้องโอ๊ตขึ้นเพจอยู่ในทางช่องแอปแดงหน่อยที่ว่าตอนนี้ปักหมุดเนี่ยน้องก๊อฟเนี่ยไปอยู่ชั้นอะไรนะเมย์เมื่อกี้ที่เป็นทำเป็นพีระมิดอ่ะเธอจำได้ป่ะ
อืม เออชั้นเทพค่ะ
ชั้นเทพ
พระราชาคณะชั้นเทพ
น้องก๊อฟปักหมุดไปถึงชั้นเทพแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะ ไม่รู้จะไล่ขึ้นไปอีกหรือเปล่าโดยเฉพาะไอ้เรื่องแปดแปดแปดนี่แหละให้จับตาดูดีๆนะฮะ หรือน้องได้มากมากว่านี้ จากใครระดับสูงกว่าไหม รอครับตอนนี้ ส่วนคิวต่อไปก็คือบอกรักว่าเป็นรักครั้งแรกดูเหมือนกับว่าตอนนี้หลวงพ่อท่านตัดสายตัดสายและตัดสายออกเลย บอกหลวงพ่อก่อนนะเราไม่ได้บอกว่าเป็นหลวงพ่อนะเออหลวงพ่อไม่ต้องตกใจนะก็ต้องตั้งสติแหละตอนนี้เพราะประเด็นคือผมเชื่อว่าทุกคนทุกสื่อที่เขานำเสนอเขาก็ต้องการหาความจริงว่าเกิดอะไร ตอนนี้ถ้าพูดความจริงเนี่ยคุณผู้ชมฮะผมก็เข้าใจพระนะอ่ะเล่าให้ฟังพูดความจริงก็ต้องสึกอ่ะถูกไหมเมย์
อืม ค่ะ
ยังไงก็ต้องสึกถ้าใช้บรรทัดฐานของเจ้าคุณแชทมาเจ้าคุณต้องสึก อ่ะถูกไหมหลวงพ่อวัดอื่นๆตอนนี้แชทมาเนี่ยถ้าบอกรักด้วยแล้วมีหน้าบอกรักมีเสียงบอกรัก แล้วคิดเหรอว่ามีแค่คลิปเดียวแล้วคิดเหรอ อย่างที่บิ๊กเต่าให้โอกาสก็คือจริงๆแต่บิ๊กเต่าท่านให้โอกาสพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วท่านขีดเส้นมาก่อนหน้านี้ถูกไหมเมย์ว่าไปสึก ไม่สึกไงฮะ ไม่สึกก็ถึงเห็นว่าภาพเนี่ยมันหลุดออกมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกให้กำลังใจตำรวจเพราะครั้งนี้ถือว่าเป็นการล้างถึงแม้อาจจะไม่ได้สะอาดทั้งหมดแต่ผมว่ามันก็ดีกว่าไม่รู้อะถูกไหมชาวพุทธ อ่ะไอซ์มาหรือยังเปิดไอซ์ก่อนก็ได้
พระพงศ์
มาแล้วเหรอคุยไหม
พระพงศ์พระพงศ์ครับงั้นขออนุญาตเดี๋ยวคุยกับ
คุยไหม ถามก่อนถามก่อน
ในรายการนิดนึงสั้นๆในเฟิร์นให้หน่อยได้ไหมครับ
รู้
ครับ
คุยไหม
งั้นงั้นผมครับงั้นผมขออนุญาตส่งสายนะครับ
ไม่ไม่ต้องบอกแกก่อนนะว่าแกจะคุยนะต้องแจ้งให้แกทราบนะว่ากำลังไลฟ์สดอยู่นะ
ครับ
รู้ยังว่าไลฟ์สด
รู้ครับ
เสียงจะตีไหมเนี่ยเวลาออกแอปแดงตอนเนี้ย
อ่าไม่ไม่ไม่ครับพี่
เสียงตีไหม
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุยได้เลยครับ
ไว้ไว้ไว้พรุ่งนี้ได้ไหมครับผม
เออพระพงษ์ครับพระพงษ์ครับแป๊บหนึ่งอ่ะผมพุทธาพิวันนะครับพระพงษ์
ครับ
อ่าพระพระพงษ์เอางี้พระพงษ์สะดวกไหมผมถามก่อนพระพงษ์สะดวกไหมครับ
ไม่ค่อยสะดวกครับ มันจะนอนแล้วด้วยแล้ว
อ๋อพระพงษ์ผมถามแป๊บหนึ่งนะพระพงษ์ดูข่าวไหมวันนี้พระพงษ์ดูข่าวไหม
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
มันมีภาพพระบอกรักสีกาอยู่รูปหนึ่งพระพงษ์ผมเล่าให้ฟังเอาสั้นๆแล้วมันหน้าเหมือนกับเพื่อนของพระพงษ์เลยหน้าคล้ายแล้วกันหน้าคล้ายกับเพื่อนพระพงษ์ที่เคยมีเรื่องฝากเงิน ก็เลยกำลังจะถามพระพงษ์ว่าพระพงษ์รู้เรื่องนี้หรือยังพระพงษ์ก็เป็นเพื่อนเหมือนกัน
ยังไม่ทราบอะไรเลยครับ
พระพงษ์ยังไม่ทราบ
ครับ
เออพระพงษ์เองเนี่ยเคยถูกระบุว่าก๊อฟเนี่ยโอนเงินมาให้พระพงษ์ถูกไหมแล้วก็โอนไปจ่ายค่าบ้านซึ่งพระพงษ์มารู้ตอนหลังถูกไหมครับ
ใช่ใช่
เออทุกวันนี้ก๊อฟโทรมาหาพระพงษ์ไหมครับ
โอ้ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่เคยติดต่อกันอยู่แล้วครับ
อ๋อไม่เคยติดต่อเลย เออ
ใช่ครับ
แล้วตัวของพระเพื่อนเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยที่เขากำลังจะบอกว่าคือเขาไม่รู้มาก่อนว่านี่คือเงินของก๊อฟซึ่งจริงแล้วพระพงษ์รู้มาไหมว่าไอ้เงินห้าหกหมื่นเนี่ยที่โอนเข้าบัญชีพระพงษ์คือเงินก๊อฟ
ไม่รู้เลยครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ครับ เพราะว่าผมก็มาแค่มาเรียนหนังสือกับเขาใช่ไหมฮะ
ผมไม่แน่ใจได้ยินเสียงไหมอ่าอ่าโอเคพระพงษ์เอางี้พระพงษ์ผมถามสั้นๆพระพงษ์ไม่รู้เรื่องที่ว่าพระเพื่อนของพระพงษ์เนี่ย เคยวิดีโอคอลกับสีการู้ไหม
โอ้ยไม่รู้เลยครับ ไม่รู้เลย
อ่าพระพงษ์ยืนยันนะว่าพระพงษ์ก็ไม่เคยวิดีโอคอลกับสีกาคนนี้เหมือนกัน
ไม่มีครับ
อ่าแน่ใจนะพระพงษ์นะ
ครับ
มั่นใจไม่มีคลิปเราหลุดนะ
แน่นอนครับแน่นอน
แน่นอนเนาะเอาได้ได้พระพงษ์เดี๋ยวให้ให้พระพงษ์จำวัดก่อนกราบนมัสการลานะพระพงษ์นะเอาเท่านี้ก่อนขอบพระนมัสการลาขอบคุณครับ เจ้าอาวาส เจ้าอาวาสไม่รับสายท่านนั่งสมาธิอยู่หรือเปล่าคงนั่งสมาธิอยู่ตอนนี้พระพงษ์ก็คือพระซึ่งเป็นเพื่อนกับเจ้าอาวาส
ค่ะ
แล้วประเด็นคือก่อนหน้านี้มีเรื่องการโอนจ่ายค่าเช่าบ้านให้กับน้องก๊อฟ แล้วพระพงษ์ก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้อิโนอิเนอะไรเลยอยู่ๆเงินปริศนาไหลเข้าบัญชีตอนนั้นก็คิดว่าเป็นเจ้าอาวาสพระเพื่อนโอนมาให้เพราะก่อนหน้านี้ทราบว่าพระเพื่อนเจ้าอาวาสบอกว่าฝากเงินให้เอาไปโอนให้อีกคนนึงซึ่งตอนหลังก็แกก็มาตกใจบอกเอาซวยแล้วเว้ยทำไมเงินที่พระเพื่อนโอนมาให้ต้องไปชำระค่าบ้านน้องก๊อฟถูกไหมฮะจนตอนหลังเนี่ยตัวเจ้าอาวาสก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออาตมาก็ไม่รู้อาตมาไม่มีบัญชีเพราะยายก๊อฟเนี่ยมันจะขอให้เงินเนี่ยไหลผ่านบัญชีอาตมาเพื่อเอาไปจ่ายให้อีกคนเพราะน้องก๊อฟเนี่ยมันโดนยึดมือถือตัวของเจ้าอาวาสก็เลยบอกว่าอาตมาไม่มีบัญชีก็เลยบอกบัญชีพระพงษ์ไป
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างที่เราตั้งข้อสังเกตอะถ้ายายก๊อฟมันจะจ่ายค่าบ้านทำไมมันไม่เอาเงินสดที่มันมีไปจ่ายโดยตรง ทั้งที่มันก็รู้บัญชีของคนที่จะต้องจ่ายค่าบ้านเรื่องนี้มันก็เลยคาบเกี่ยวเจ้าอาวาสพระพงษ์และน้องก๊อฟ เข้าใจใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้มีคนหน้าหน้าอาจจะคล้ายกับเจ้าอาวาสเหมือนกำลังบอกรักครั้งแรกแต่จะใช่หรือไม่เราจะไม่ฟันธงและท่านก็ตัดสายทิ้ง ทั้งหมดนี้อ่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้เข้าใจว่าเดี๋ยวต้องมีเจ้าหน้าที่ต้องมีสำนักพุทธยังไงก็ต้องไปหาท่านแน่ๆเนี่ยนะฮะแต่ถ้าท่านดูไลฟ์อยู่ท่านบอกได้นะว่าท่านอยากจะชี้แจงอะไรยังไงเชิญนะฮะและต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างที่นำเสนอ ผมเชื่อว่าตำรวจมีอีกเยอะ อะไรเอ่ย อ้าวก็ไอซ์เปิด TikTok ไม่ใช่เหรอ ได้ไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมหงุดหงิดทีมงานอีกแล้ว อะไรของมันก็ไม่รู้ เปิด TikTok สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับรอให้ไอ้กดเชิญมาขอ
เชิญไอ้ค่ะ
เนี่ย
อนุญาตครับ
ถึงเวลาจิ้มไม่จิ้ม
เวลาจิ้มไม่จิ้ม เนี่ยครับขออนุญาตครับ
คืออะไรวะเวลาจิ้มไม่จิ้มคืออะไรวะ
ก็ตอนแรกพี่กำลังพูดเรื่องสำคัญเข้ามาจิ้มเลยถึงเวลาจิ้มไม่จิ้ม
เออ ถึงถึงเวลาต้องจิ้มไม่จิ้ม อ่ะคราวนี้
สวัสดีครับ
คราวนี้แอปแดงก็ไม่ได้ยินสิบะ
เดี๋ยวแอปแดนจะได้ยินจากเครื่องพี่ครับ
ไม่พี่ไม่ได้เปิดเสียงอ่ะต้องเปิดเสียงตัวไหนอ่ะ
พี่พี่เปิดเสียงตัวไอ้ฝั่งซ้ายครับพี่
แป๊บนึงเปิดเสียงไงตัวนี้เหรอ
อ่ะไอ้ตัวซ้ายพี่ไอ้ตัวซ้ายเครื่องเครื่องซ้าย
ตัวไหนอ่ะ
เครื่องซ้ายมือครับพี่เครื่อง TikTok ครับพี่
อ๋อเปิด TikTok อืมแป๊บนึงเว้ย อ่าอันนี้ไอ แอปแดงเสียงกล้องป่ะแอปแดงบอกได้นะจ๊ะเสียงกล้องป่ะต่อต่อเขาสองหมื่นกว่าคนแล้วแอปแดงสามพันแปดแอปแดงเสียงกล้องไหมจ๊ะ มีบางคนบอกคุณพูดใจเย็นอุ้ยไม่ได้โกรธเลยช่วงเนี้ยพุทโธตลอดพุทโธตลอดเลยเนี่ยนะฮะนี่ อย่าดุน้องนัททำไมอ่ะทำไมดุมันไม่ได้อ่ะทำไมดุมันไม่ได้แค่มันหน้าตา เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยแพ้แพ้คนหน้าตาดีแล้วเป็นยังไงล่ะบทสรุปของไอ้พวกสีเหลืองทั้งหลายเนี่ยเห็นไหมเห็นคนนี่หน้าอย่างนี้นี่เสียงอย่างนี้นี่ดุอย่างนี้นี่ จริงใจ <laughs> ไม่มีใครเอาเลย <laughs> ไม่มีใครเอาเลยนี่ฮะเอาไอ้ไอ้มาพอดีเลยเอ๊ะแอปแดงได้ยินเสียงไอ้ไหมเอ่ยไอ้ลองทักทายหน่อยดิ
สวัสดีครับ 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 ในทั้ง TikTok นะครับ แล้วก็แอปแดงนะครับ สวัสดีครับ
ขึ้นรูปไอใช่ไหมในแอปแดงขึ้นรูปไอเออเหมือน phone in อ่ะเออไอไปคุยกับสามีคนที่สองมาใช่ไหม
ใช่ครับ ดรสุครับ
เออ คือเอาจริงไอไล่ฟังหน่อยทำไมถึงไปเจอดรสัว
คือคือจริงๆอ่ะไอก็พยายามตาม
ตอนแรกแกไม่ยอมให้ถูกป่ะตอนแรกแกไม่ยอมคุยเลย
ใช่
เออ
คือก่อนหน้านี้หลายวันแล้วแหละไอไปเจอเป็นเป็นญาติแกคนหนึ่งซึ่งก็ก็เคยบอกเอาไว้แหละว่าเออถ้าเกิดว่าแกพร้อมอยากจะเปิดใจหรือพูดคุยยังไง
อืม